มาหวานกันแบบจี๊ดจ๊าดกันบ้างนะครับเราจะทำชีสเค้กครับซึ่งต้องบอกว่าชีสเค้กสูตรนี้เนี่ยนะครับรับรองว่าแตกต่างจากที่คุณผู้ชมคุ้นเคยแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวฐานของเขาเนี่ยจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ไม่ต้องนำไปอบครับส่วนตัวเนื้อของเขาจะมีรสเปรี้ยวๆจากมะนาวสีเขียวแบบบ้านเรานะครับเมนูนี้ Lime Cheesecake ครับ พิมพ์ที่เราใช้นะครับเพื่อความสะดวกนะฮะจะเป็นพิมพ์แบบถอดก้นได้ลักษณะนี้นะครับเรามาทำตัวฐานก่อนนะฮะผมใช้ช็อกโกแลตคุกกี้นะครับเอาไส้ครีมตรงกลางออกนะครับ เราใช้ทั้งหมด200 กรัม บดครับผม เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของเนยละลายครับแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วครับ ใส่ลงไปในพิมพ์ครับ เอาหลังแก้วนะครับกดลงไปครับ นะฮะจะออกมาในลักษณะนี้นะครับก่อนที่เราจะทำเนื้อชีสเค้กด้านในผมจะนำตัวฐานตัวนี้ครับไปแช่ในตู้เย็นครับ ตัวที่ช่วยให้ชีสเค้กของเราเซตตัวได้ง่ายนะครับก็คือนี่ครับนี่คือเยลลี่สำเร็จรูปครับเราใช้น้ำร้อนครับผมน้ำร้อนอันนี้คือครึ่งถ้วยครับผมใส่ผงเยลลี่ตัวนี้ลงไปครับคนให้ละลายครับ หลังจากที่ละลายดีแล้วเราจะทำให้เขาเย็นลงอย่างรวดเร็วครับด้วยการที่ว่าเราจะเพิ่มน้ำเย็นลงไปครับ เพิ่มลงไปอีกครึ่งถ้วยนะฮะก็คือ125 กรัมเราใช้มะนาว1ผลนะฮะแล้วก็คั้นลงไปนะครับให้ได้น้ำประมาณ1ช้อนโต๊ะครับส่วนประกอบต่อมานะครับผมก็จะมีวิปครีมครับผมอยู่ในนี้แล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตีให้ขึ้นฟูครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนข้างๆนะครับในอีกโถผสมนะฮะ ครีมชีสครับผมทั้งก้อนเลยครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ตีครับ พอคลายตัวแล้วใส่น้ำตาลครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวเจลาตินของเราเนี่ยครับที่เป็นรสมะนาวลงไปครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ เดินเครื่องเบาๆนะครับ พอส่วนประกอบเขาเริ่มเหลวแล้วนะครับเราไม่ต้องใช้เครื่องตีละ ง่ายเลยครับใส่ที่เหลือลงไป คนให้เข้ากันครับลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนเยลลี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำให้เบาลงเล็กน้อยนะครับด้วยการตะล่อมครีมที่เมื่อกี้เราตีทิ้งไว้ ใส่ลงไปครับ เวลาที่เราจะเทใส่ลงไปนะครับเราก็กรองอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเนื้อชีสเค้กจะสูงกว่าขอบบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะเซตตัวได้ด้วยความเย็นเรานำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา 3-4 ชั่วโมงครับ หลังจากที่เจลาตินเซตตัวเค้กของเราก็เซตตัวนะครับสิ่งที่ผมจะทำสิ่งแรกนะฮะเอาผ้าชุบน้ำอุ่นครับ ลูบด้านข้างๆนิดหนึ่ง ให้เขาคลายความเย็นครับลักษณะเดียวกับเวลาที่เราจะถอดเยลลี่ออกจากโมนะครับ น่ารับประทานมากๆครับ ผมแต่งด้วยวิปครีมง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะแต่งด้วยมะนาวก็ได้นะครับ ชีสเค้กสูตรนี้พอเราตัดเสร็จแล้วถ้าเกิดยังไม่รับประทานต้องแช่ตู้เย็นนะครับรับรองได้ว่าเป็นเนื้อสัมผัสอีกรูปแบบหนึ่งของชีสเค้กที่คุณผู้ชมยังไม่เคยได้ชิมแน่นอนนะครับและนี่ก็คือชีสเค้กมะนาวครับ ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวหวานขมหรืออูมามินะครับสัมผัสทุกรสของเราได้ครับไม่พลาดแน่นอนกดปุ่มนี้เลยครับ